มื้อนี้สิพามาเบิ่ง เฮ็ดปลาตุกับปลาหมักบานครับปลาตุนี่ก็ประมาณจัก โลกว่าเนาะ
อืม
ปลาหมักบานนี่มัน2 โลกว่า ครับเดี๋ยวบัดนี้สิพาเพิ่นมา สิพามาเบิ่ง เพิ่นสิเฮ็ดพื้นท้องจำจุนะครับ เดี๋ยวเบิ่งจักคราวครับมันกำลังแหล่
เห็นบ่กินสด
กำลังครัว
โอ้ยบัดนั้นเขาก็ไปบอกเขาว่าโอ้ยปลามันเน่าท้องมันเลยตัดทิ่มหมดเขาก็ว่าตัวเนาะ
พื้นทองบ่ย่าง
สุดกายกินเบิดแล้วติ
เน่า
ซื้อกินเบิด
ตัดทิ่ม
ไอ้แหละเคียงตัวหนึ่งมาให้เลยที่
อืม
โอ้ขี้ขาวขนาดเลยโอ้ย ปลาได้อยู่ตู้เย็นเลย
แสดงว่าครั้งก่อนแล้วมันยังมาหนอกน้ำลังเนาะยังมาตายเนาะจะเอาออก
ปลาตู้เย็น มาขี้นี่งามทุกขี้มันโอ้ดี
กำลังสิแลครับ
น้ำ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 ดี โอเค
พูดเสียงกันหน่อยนะ ครับ
เอา
ว้า เอาล้างพร้อมกันล้างพร้อมกันสองอัน
อันเดียวกันนี่แหละ
อันเดียวกันนี่แหละ
แต่เราต้องเอาออกด้วยนะมันกากมันเลย
ยำมืดเลยนะกลางกันเลย
<laughs>
ครับกำลังซอยพื้นทอง
ซาซิมิ กินครับซาซิมิ
อุปุอิปิ
ซาซิมิปลาโค้ง เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
จิ้มมา
น้ำจิ้ม
นี่ครับแจ่ว
ตากล้องใส่ก่อน ลองเบิ่ง
ชิมมันก่อนเด้อครับเด้อ
เป็นไง
โอ้หางมันขาดเนี่ยเขากินมาแล้วเนี่ย นี่มันค่อยฟันกัด
แม่นนี่
โอ้ยก็แม่ตัวนั้นนะ
ผักครับ กรอบๆเลย
กินคำใหญ่ๆ
อย่าดูเศร้า เขาก็เคยเป็นผีปอบแล้วครับ ครับ
ปลานำโขงมันก็แซ่บมาจากนี่แหละแต่เขมราฐมาหามุกดาหาร
สุดยอดเลย
ชิมหางเลย
ผัดดีผัดดี
อันนี้ฉัน แม่
โอ้อันนี้มันกินหางครับอันนี้
สุดยอด
อ๋อครับ
คุณพ่อ น้ำหนัก
คนอยู่ครัวเขาว่ามันดีแหละครับ มันดีหมองนี่แหละ บ้านนี้เขากระบุกินบ่หาง
มันบ่แซ่บ
อ๋อ
โอ้
เปิดประตูแบบ ต้มน้ำแล้วบ่ต้องทำผลเนาะ
ต้มหยังต้มปลาบ่
ต้มปลาและกระดูกมันเนี่ย
บ่ได้ต้มดอกต้มทั้งพี่แหละ ต้มใส่เตาแก๊สรถ
สดจาก
ไม่จากน้ำบ่
ตัวใหม่ ชิมอีกครับ
หวาน
แซ่บครับ มันจะกรึบๆกรอบๆ
เนื้อจะออกสีหวานๆจังหน่อย
ปลาบ่อยากสดมันอยากเน่าละพื้นท้องมันอยากเน่าเบิดละ
บ่
แม่น
ขอน้ำยาฆ่าเชื้อนั่นต้อง
กินท้องมันเนาะ
ครับมันอยากเน่าเบิดละ
ต้องมีน้ำยาฆ่าเชื้อด้วย
อ๋อครับ
เอาอยู่บ่บี
โอ้เอาแม่แม่
โอ้ผมขับแต่ได้
กันใจใช่ไหม
บ้านบ้านบ้านไป
บ่ปลาตุ
คือกันยางมันไปตุก็ได้
เอา
ผมเป็นตะเบื่อผู้ใด
คนบ่แซ่บ
เออ
ครับ เอบ
ไปตอกมันเน่าวะ
ไปไปตุขึ้นทองไปตุ
นั่นแหละ
ไปกำบ่
แม่น
เดี๋ยวไฟโค้งขึ้นไปตุ
เออหน้าบุหัว
แล้วน้ำมันต์เขาขึ้นปัน
บ่มี
ปลาเพีย
เน่าบ่ถึงบ่
เขา
มีอยู่เมืองเน่า
มาเข้า
อย่างเขาตากิน
ต้มหางมันเนาะ